สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการร้อยข่าวยามเช้าของสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมบลูสกายนะคะถ่ายทอดสดจากเวทีราชดำเนินดิฉันอัญชะลี ไพรีรักค่ะ
สันติสุข มะโรงศรีครับ
ครับผมปิยเกียรติ บุญเรืองครับ
ค่ะวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะข่าวใหญ่ที่สุดของวันนี้ยังไม่ทันได้พาดหัวข่าวค่ะเป็นข่าวซึ่งย่องเงียบมาในยามวิกาล วันนี้ได้มีการประกาศกฎอัยการศึกเมื่อตอนตีสามและเป็นการประกาศกฎอัยการศึกซึ่งแปลกที่สุดเท่าที่โลกนี้มีและแปลกที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเป็นการประกาศเมื่อตอนตีสามซึ่งชาวบ้านรู้หมดเลยค่ะ <laughs> ก่อนที่จะมีการอุ้ยแต่ผมฉันไม่สวยเลยอะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวแจ้งทหารจับเลย
แต่ว่าจะจับแกคนแรกต้องประกาศกฎอัยการศึกวันที่แกป่วยอ่ะ
สวยอะไร
เออ
ฉันได้ยินว่าแกป่วยหนักมากฉันเลยประกาศเลยก่อนที่แกจะตื่นขึ้นมา
ครับ
ตีสามออกประกาศโดยที่ส่งทางไลน์มากที่สุด
อ่า
เป็นการออกประกาศกฎอัยการศึกที่ส่งทางไลน์มากที่สุดอันดับหนึ่งเป็นการประกาศกฎอัยการศึกซึ่งพี่น้องประชาชนนำมา up status มากที่สุด
ครับ
และเป็นการประกาศกฎอัยการศึกตอนตีสามแต่ตอนตีสองรู้กันหมดแล้ว
อืม
ตอนตีสองรู้กันหมดแล้วแต่ตอนตีหนึ่งพอได้กลิ่น
ครับ
ตอนตีหนึ่งพอได้กลิ่นตีสองรู้กันหมดแล้วตีสามประกาศทางไลน์ออกก่อนและในประกาศนี้ก็มีการพูดกันว่าเดี๋ยวจะมีการอ่านประกาศตอนหกโมงพอหกโมงเอาเข้าจริงๆยังไม่อ่านใช้ตัววิ่ง
อืม
เป็นการประกาศกฎอัยการศึกที่แปลกแปลกขอทำเสียงสูงจิตรกรบุษบามาทำเสียงสูงให้หน่อยสิ
ครับ
เออ
แปลกแปลกตีหนึ่งเริ่มมีกลิ่นตีสองเขารู้กันหมดแล้วตีสามไลน์ออกพลึบ ตีสามเสร็จเสร็จขึ้น status ใน Facebook เป็นแถวหกโมงเช้าบอกว่าจะประกาศก็ไม่ประกาศแต่ใช้ตัววิ่งในช่องห้าแล้วช่องห้าเป็นสารคดีบ้างเป็นทหารบ้างเป็นตัดริบบิ้นบ้างแต่ทหารวิ่งรถถังออกไปทุกสี่แยก
อืม
อืม
ตอนนี้มีทหารอยู่ที่สี่แยกราชประสงค์นี่วันนี้ใครอย่าเปรี้ยวใจนะฉันยังป่วยอยู่นะตอนนี้มีทหารอยู่ที่สี่แยกราชประสงค์แล้วก็มีทหารขนรถน้ำไปปิดที่บริเวณถนนอักษะ ขณะเดียวกันจตุพรณัฐวุฒิก็มีการประกาศกฎอัยการศึกตอนประมาณตีห้ากาแล้วก็ประกาศเสร็จปุ๊บรถน้ำไปเต็มเลย เป็นการประกาศกฎอัยการศึกที่มีรถน้ำ
ครับ
ครับ
เหมือนสงกรานต์เลย
อ่
อืม
เหมือนให้ใช้น้ำฟรีอ่ะมีรถน้ำแล้วก็รถถังแล้วก็มีทหารประปรายอยู่บริเวณแยกๆเหล่านี้เมื่อกี้มาถึงมีทหารสามคนถามเอารู้ยังประกาศกฎอัยการศึกบอกไม่รู้รู้แต่ว่าเจ๊ป่วย
า
ยังไงคะ
เออ
ยังไงคะทหารคะนี่ฉันไม่เกรงใจว่าถึง
ครับ
เอ็ม สิบหก นะคะจะลงไปเคลียร์เสร็จแล้วก็มาถึงและเป็นการประกาศกฎอัยการศึกที่นักทหารไปสถานีโทรทัศน์ทุกช่องยกเว้นบลูสกายช่วยมาบลูสกายหน่อยนะ
เออ
ครับ
เพราะว่าเราก็ต้องการความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็เป็นการประกาศกฎอัยการศึกที่มีทีวีช่องดาวเทียมสามารถจัดรายการได้โดยที่ช่องแดงถูกตัดหมดแล้ว
ครับ
ถูกตัดหมดเรียบร้อยแล้ว
คือถ้าไม่ไปปลุกปั่นไม่ไปสร้างสถานการณ์ซ้ำเติมสถานการณ์ที่ต้องประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยทหารเขาก็ เขาก็ปฏิบัติไปตามสถานการณ์และข้อเท็จจริง
เดี๋ยวเขาคงจะมาที่นี่แหละ
อ่า ก็เดี๋ยวถ้าเจ๊
ครับ
เขาก็ดูเท่าที่ดู
เริ่มด่าเขาก็จะมา
เท่าที่ดูแล้วฉันว่าแกนี่ตัวปลุกปั่นซ้ำเติม
ครับ
แล้วมาอ่านประกาศกฎอัยการศึกกันก่อนนะ
เออ อ่ะดูหน่อย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเอาจากข่าว เอ เอส นี่มันฉบับที่สองฉบับที่หนึ่งของฉันล่ะฉบับที่หนึ่ง
อ่ะเนื้อหานะครับ
เนื้อหาในประกาศกฎอัยการศึกฉบับที่หนึ่งนะคะ
ครับ
เมื่อ และเป็นการประกาศกฎอัยการศึกทางไลน์เนี่ยนะที่เข้าใจได้ว่ามีการไปถ่ายออกมา
ครับ
ถ่ายออกมาแล้วมันมัวทุกคนส่งจากต้นฉบับดั้งเดิมหมดคือมัว
ครับ
ครับ
ไม่มีฉบับไหนชัดเลย
เออ
เออ
อันนี้เป็นข้อสงสัยข้อสังเกตแล้วก็เป็นความมหัศจรรย์ที่ประเทศนี้มีนะคะกฎอัยการศึกถูกส่งทางไลน์แล้วแล้วมัวมัวไม่เท่าไหร่นะคะ
อ่า
เอียง
ครับ
สี่เหลี่ยมเอียงคือรีบถ่ายอะ
ครับ
รีบถ่ายด้วยกล้องแล้วไม่ทันจะแบบตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดออกมาก็เขาบอกว่ามีการประกาศของกองทัพบกมันก็ต้องกองทัพบกนะ
อ่า
เออ
ฉบับที่หนึ่ง สองห้าห้าเจ็ดเรื่องประกาศใช้พระราชบัญญัติกฎอัยการศึก เขาก็อ่านอย่างนี้ว่าตามสถานการณ์ที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองหลายกลุ่มได้ทำการชุมนุมประท้วงในพื้นที่กรุงเทพมหานครเขตปริมณฑลตลอดจนพื้นที่ต่างๆของประเทศและมีกลุ่มผู้ไม่หวังดีสร้างสถานการณ์ความรุนแรงด้วยการใช้อาวุธสงครามก่อประชาก่อนประชาชนด้วยการใช้อาวุธสงครามต่อประชาชนและสถานที่สำคัญอย่างกว้างขวางเป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บและเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินอย่างต่อเนื่องซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มจะก่อให้เกิดเหตุการณ์จลาจลและความไม่สงบเรียบร้อยอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่อันกระทบต่อความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยรวมนั้นเพื่อให้การรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและนำความสงบสุขกลับคืนสู่ประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายโดยเร็วจึงอาศัยอำนาจตามความในมาตราสองและมาตราสี่แห่งพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปตีสามเป็นต้นไป
ครับ
ประกาศใช้ตอนตีสามประกาศวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบก
ครับ
ตึง
นั่นคือประกาศฉบับที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ส่วนในจอที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือฉบับที่สอง
ค่ะ ที่สอง
อ่ะเอาเนื้อหาไปเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
ประกาศฉบับที่สองตามมาในเวลาอันสั้นนะครับเป็นประกาศกองทัพบกฉบับที่สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื้อหาสาระหลักคือให้ยุบสอรส แล้วก็ตั้งกอรสขึ้นมาควบคุมดูแลสถานการณ์แทนนะครับ
ครับ อืม
รายละเอียดมีดังต่อไปนี้ เรื่องการจัดตั้งกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือเรียกชื่อย่อว่ากอรสกไก่ออ่างรอเรือสอเสือนะครับตามที่ได้มีประกาศใช้พระราชบัญญัติกฎอัยการศึกในทุกท้องที่ของประเทศ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปแล้วนั้นเพื่อให้มาตรการรักษาความสงบเรียบร้อยและการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้แก่ประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตราสองและมาตราหกแห่งพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมจึงให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดตั้งกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยวงเล็บกอรส ดังนี้ ให้ผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย หรือพอรสนะครับผบทบเป็นผู้อำนวยการเองเลย สอง ให้กอรสมีอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบดังต่อไปนี้ หนึ่ง ป้องกันระงับยับยั้งและแก้ไขสถานการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของประเทศในทุกท้องที่ของประเทศ สอง มีอำนาจบังคับใช้กฎหมายทุกมาตราในพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติมเพื่อให้มีการรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และนำความสงบสุขกลับคืนสู่ประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายโดยเร็ว สาม มีอำนาจในการเชิญบุคคลมารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่หรือมาให้ถ้อยคำ หรือส่งมอบเอกสารหรือหลักฐานใดเพื่อประโยชน์ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่รับผิดชอบได้ นี่คือหลักๆอำนาจหน้าที่ของกอรสนะครับ และสิ่งที่เขาประกาศออกมาอีกข้อหนึ่งข้อใหญ่ๆคือข้อสองให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส ที่จัดตั้งขึ้นตามประกาศเรื่องพื้นที่ปรากฏเหตุอันกระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ลงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยุติการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ ยี่สิบ พฤษภาเวลาตีสามครับ นี่ก็คือคำสั่งที่ให้ยุบสอรสนั่นเอง และให้กำลังของหน่วยต่างๆตามโครงสร้างการจัดของสอรส วงเล็บยกเว้นของกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศเคลื่อนย้ายกลับสู่ที่ตั้งเพื่อไปปฏิบัติภารกิจตามปกติของแต่ละหน่วยคือพูดง่ายๆว่ากำลังที่เคย ใช้ตามอำนาจของสอรสเนี่ยให้กลับที่ตั้งให้หมดเลย ยกเว้นกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ หมายความว่าไงหมายความว่าตำรวจเนี่ยกลับไปทำหน้าที่ตามกฎหมายของคุณ อย่ามายุ่ง อันนี้ตามประกาศนี้นะครับ แต่ทหารเนี่ยให้อยู่รักษาการตามกฎอัยการศึกต่อไปคือกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศแต่อย่างไรก็ตามนะครับกอรสก็มีอำนาจที่จะเรียกใช้เจ้าหน้าที่ของรัฐทุกภาคส่วนตามมาในอนาคตอันใกล้และข้อสองให้กอรส สำนักงานตำรวจแห่งชาติกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและกระทรวงมหาดไทยรวมถึงส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ส่งมอบกำลังในอัตราให้ขึ้นควบคุมทางยุทธการกับกอรสเมื่อได้รับคำสั่ง เพื่อให้การรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและนำความสงบสุขกลับคืนสู่ประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายโดยเร็วทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วันที่ ยี่สิบ พฤษภาลงชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบก
ครับ
รายงานล่าสุดนะคะนอกจากทหารจะไป รักษาความปลอดภัยให้กับสถานีวิทยุโทรทัศน์ทุกแห่งแล้ว
ครับ
ขณะนี้ทหารไปรักษาความปลอดภัยให้กับสถานีวิทยุโทรทัศน์ที่อิมพีเรียลลาดพร้าวแล้วค่ะ
อ่
ครับ
ทหารเข้าไปในอิมพีเรียลลาดพร้าวแล้วนะคะ
า ครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทหารเพิ่งไปเมื่อเช้าวันนี้นี่เองนะครับ
อืม
ก็คือบริเวณที่ตั้งบ้านพักของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ไอ้ยะ
และผอสอรสครับ
ฉันบอกกี่หนแล้วว่าพี่เหลิมเขาเป็นคนดีเห็นป่ะ
มาเมื่อตีห้านี่เอง
บอก บอกกี่หนแล้วว่าพี่เหลิมเขาเป็นคนดีเห็นไหมคะ
เออ
ครับ
ทหารยังไปดูแลรักษาความปลอดภัยเลย
อ่
ครับ
เห็นไหม
า
อ่า
เขาเป็นคนดี
อันนี้ทหารปฏิบัติตามกฎหมายนะครับเพราะกฎอัยการศึกมีขอบข่ายอำนาจให้สามารถกระทำได้
ครับ ครับ
พี่น้องอาจจะสงสัยว่าเนี่ยหน้าตาของพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกเนี่ยฮะ คือมีตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มีไว้เพื่อควบคุมสถานการณ์ที่มีภัยต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นอย่างนี้ครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับและมีการใช้บังคับเมื่อมีเหตุจำเป็นและตอนนี้มีประกาศใช้บังคับแล้ว
ค่ะ
เป็นการทำให้กฎหมายเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์เราทุกคนต้องช่วยกันนะครับ
ค่ะ
อ่า
และที่สำคัญก็คือว่าการระบุเวลา การระบุเวลาเนี่ยที่ให้สอรสยุติหน้าที่ตั้งแต่ตีสามแล้วตั้งแต่ตีสามเป็นต้นไปนั้นระบุให้ทุกกองทัพบกเรืออากาศมหาดไทยและตำรวจนั้นขึ้นตรงกับกอรสค่ะ
ครับ
กอรสคือกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยนะคะสอรสหมดสภาพไปแล้วกองทัพเรือบกอากาศทหารกองทัพเรือบกบกอากาศมหาดไทยและตำรวจขึ้นตรงกับกอรสค่ะ
ครับ
ทีนี้หลังจากที่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่กองทัพบกได้ออกประกาศฉบับที่หนึ่งนะคะเมื่อตอนประมาณตีสามแล้วออกประกาศฉบับที่สองในอีกเวลาสามสิบนาทีถัดมาประกาศทั้งสองฉบับเนี่ยนะคะได้ส่งผลให้ เกิดการไลน์และแชร์กันมากที่สุดตั้งแต่เวลาตีสามกว่าคือคนไทยทั่วโลกนะคะแชร์กันมากมายสำนักข่าวต่างๆนั้นอัพกันวุ่นวายไปหมดเลยนะคะทีนี้ก็ปรากฏว่ารายงานล่าสุดคือหลังจากที่ หลังจากที่มีประกาศออกมาแล้วเนี่ยความเคลื่อนไหวที่บริเวณถนนอักษะแกนนำได้อ่านประกาศบนเวทีและประกาศว่าสู้ต่อไปอย่าได้ถอยบนเวทีถนนอักษะ
ครับ
ขณะเดียวกันหลังจากที่ประกาศเสร็จไม่นานเนี่ยนะคะประมาณตีสี่เศษกองทัพก็ส่งรถน้ำเอาไปที่ถนนอักษะและหลังจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อตอนประมาณตีห้ากว่าๆก็ถามกันให้วุ่นว่าแกนนำของเสื้อแดงไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนตอนนี้นะคะ
อ่า
ตอนนี้ยังตามหาตัวแกนนำเสื้อแดงไม่ทราบเลยนะคะว่าไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแต่นี่คือประกาศกฎอัยการศึกซึ่งเป็นข่าวที่สำนักพิมพ์ทุกข่าวทำไม่ทันหมด
ครับ อ่า
แล้วก็นักข่าวนักข่าวที่รับไลน์กันมาตั้งแต่ตีสองตีสามแล้วเนี่ยหนึ่งในนั้นคือวาสนานานุ่วมของบางกอกโพสต์นะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ไลน์กันใหญ่อย่างที่บอกว่าเกิดไลน์กันใหญ่เลยส่งทางไลน์กันนะฮะส่งทางโลกออนไลน์กันเนี่ยส่งกันแบบประกาศกฎอัยการศึกเบี้ยวและมัวรีบมากแสดงว่าต้องมีคนอยู่ในนั้นเนี่ยเอาออกมา
อืม
อืม
คือเบี้ยวและมัวทั้งสองฉบับเลยท่านรีบถ่ายมือสั่นก่อน
ครับ
ครับ
ที่พี่แก้มยุ้ยจะเห็นรีบถ่ายรีบถ่าย
ตอนนี้
แคบชุย
รีบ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 ส่งส่งเร็วส่งเร็ว
อ่า
และและตีสองครึ่งปลุกฉันทำนองเนี่ยนึกออกไหมตี
อ่า
เออ
สองครึ่งโทรมาฉันก็โอ๊ยคิดแตกอยู่อะไรนะ อะไรนะ
ครับ
กดอะไรเหรอ
เออ
ตีสามฉันเริ่มโทรฉันเริ่มโทรหาสาธิตวงศ์หนองเตย
เออ
ฮะ
แล้วเริ่มโทรหาทุกคน
ครับ
ทุกคนตื่นกันตั้งแต่ตีสาม
ฮะ
อืม
ตีสามตื่นกันแล้วก็เริ่มแบบล็อกประตูหน้าต่างแล้วหมอบลงกับพื้น
อ่า ฮะ
แล้วก็ดูลายกันตึ้ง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 กล้าหาญมากกล้าหาญมาก
ครับ
ครับ
แต่แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเช็คดูนะคะปฏิกิริยาของสื่อเสื้อแดงทีวีเสื้อแดงเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
อ่าอ่า ฮะ
ทีวีเสื้อแดงขณะนี้เนี่ย
อ่าเดี๋ยวเช็คข่าวก่อน
หลายสถานีเนี่ยนะคะเอ่อพร่าพร่ามัวฟุบฟับฟุบฟับหลายสถานีตอนนี้ไม่รู้จะรายงานอะไรเพราะจะอ่านการจะอ่านกฎอัยการศึกก็เกรงว่าพี่คนอยู่ดูไบแกจะ
อืม
เสียใจเอา แต่มาดูหน้าหนึ่งกันก่อน
ครับ
เดี๋ยวให้พี่สันติสุขก็เช็คสภาพข่าวว่าสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมเสื้อแดงเป็นยังไงและส่วนสถานีบลูสกายเป็นไงก็ไม่รู้นะ
ครับอ่า ฮะ รวมถึง
ค่ะ
เนื้อหาสาระในกฎหมายกฎอัยการศึกเผื่อพี่น้องอยากจะทราบนะครับอ้าวล่าสุดตอนนี้ช่องเสื้อแดงเนี่ยกลายเป็นช่องสิบเอ็ดไปแล้วนะฮะ
เป็นช่องสิบเอ็ดไปแล้วเหรอคะ
เอาคือเอารายการของช่องสิบเอ็ดมาออกอากาศ
แต่จะมีรายงานเพิ่มเติมอย่างนี้นะคะว่าในประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยนะคะในอำนาจของกฎอัยการศึก
ครับ อ่า
เพื่อเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะเขาใช้คำว่าประสิทธิภาพและนำความสงบสุขกลับคืนสู่ประชาชนทุกกลุ่มฝ่ายโดยเร็วเนี่ยนะคะ กองกำลังทหารเข้าคุมพื้นที่สถานีโทรทัศน์ทุกช่อง ช่องสิบเอ็ด มีรถบรรทุกทหารห้าคันขับจากกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ไปตามถนนวิภาวดี ช่องเจ็ด มีกำลังทหารเข้าไปในพื้นที่ หกนาฬิกาพลเอกประยุทธ์จะประกาศทางช่องห้า
ครับ
สำหรับกฎอัยการศึกนั้นเป็นไปตามพรบปีสองสี่ห้าเจ็ด ซึ่งตราไว้สำหรับประกาศใช้เมื่อมีเหตุจำเป็นเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองเช่นสงครามจลาจลมีการกำหนดเขตพื้นที่ใช้บังคับและเมื่อจะยกเลิกการบังคับใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่ใดต้องประกาศออกมาเป็นพระบรมราชโองการวันนี้เนี่ยกฎอัยการศึกประกาศครอบคลุมทุกพื้นที่นะคะผู้มีอำนาจประกาศกฎอัยการศึกพรบกฎอัยการศึกมาตราสี่บอกว่าเมื่อมีสงครามหรือจลาจลณแห่งใดให้ผู้บังคับบัญชาทหารณที่นั้นซึ่งมีกำลังอยู่ใต้บังคับไม่น้อยกว่าหนึ่งกองพันหรือเป็นผู้บังคับบัญชาในป้อมหรือที่มั่นอย่างใดๆขอทหารมีอำนาจใช้กฎอัยการศึกเฉพาะในเขตอำนาจหน้าที่ของกองทหารนั้นได้แต่จะต้องรีบรายงานให้รัฐบาลทหารทราบโดยเร็วที่สุด
อ่า อืม
อำนาจทหาร เมื่อประกาศกฎอัยการศึกแล้วอำนาจทหารมีอย่างไรบ้าง
ครับ
อำนาจทหารเมื่อประกาศใช้กฎอัยการศึกจะถ่ายรูปเมื่อประกาศใช้อำนาจทหารอำนาจทหารเมื่อประกาศใช้กฎอัยการศึกตามมาตราหก
ครับ
ระบุว่าในเขตที่ประกาศใช้กฎอัยการศึกให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหาร ในเขตที่ใช้ประกาศกฎอัยการศึก ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารมีอำนาจเหนือเจ้าหน้าที่พลเรือนในส่วนที่เกี่ยวกับการยุด การระงับปราบปรามหรือการรักษาความสงบเรียบร้อยและหน้าที่ฝ่ายพลเรือนต้องปฏิบัติตามความต้องการของเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารคือทหารคุมหมด เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารมีอำนาจตามมาตราแปด เมื่อประกาศใช้กฎอัยการศึกในตำบลใดเมืองใดมณฑลใดเจ้าหน้าที่ทหารมีอำนาจเต็มที่ที่จะตรวจค้น เกณฑ์ห้ามยึดเข้าอาศัยทำลายหรือเปลี่ยนแปลงสถานที่และขับไล่ อ๋อไปบ้านเฉลิมไง
ครับไปได้ไหมฮะ
การตรวจค้นมาตราเก้า ในการตรวจค้นของกฎอัยการศึก ในการตรวจค้นมีอำนาจดังต่อไปนี้ตรวจค้นบรรดาสิ่งที่จะเกณฑ์หรือต้องห้ามหรือต้องยึดหรือต้องเข้าอาศัยไว้ในครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมายทั้งมีอำนาจที่จะตรวจค้นได้ไม่ว่าที่ตัวบุคคลยานพาหนะเคหสถานสิ่งปลูกสร้างหรือที่ใดๆและในเวลาใดๆก็ได้ทั้งสิ้น
ครับ
ตรวจข่าวสารจดหมายโทรเลข
อ่า
หีบห่อสิ่งอื่นใดที่ส่งหรือมีไปมาถึงกันในเขตที่ประกาศใช้กฎอัยการศึก ตรวจสื่อสิ่งพิมพ์หนังสือพิมพ์ภาพโฆษณาบทหรือคำประพันธ์เกณฑ์ในที่นี้หมายถึงเกณฑ์พลเมืองให้ไปช่วยทหาร
ครับ
เนื่องในการป้องกันพระราชอาณาจักรและเกื้อหนุนทุกอย่างทางการทหารเกณฑ์ยวดยานสัตว์พาหนะเสบียงศาสตราวุธเครื่องมือเครื่องใช้จากบุคคลหรือจากบริษัทใดๆซึ่งทหารต้องใช้ในระหว่างประกาศกฎอัยการศึก
ครับ
ห้าม ห้ามมั่วสุมประชุมกัน ห้ามมั่วสุมประชุมกัน ห้ามออก จำหน่ายจ่ายแจกหนังสือสิ่งพิมพ์หนังสือพิมพ์บทภาพคำประพันธ์ห้ามโฆษณาแสดงมหรสพรับหรือส่งซึ่งวิทยุกระจายเสียงหรือวิทยุโทรทัศน์ห้ามใช้ทางสาธารณะเพื่อการจราจรไม่ว่าจะเป็นบกน้ำอากาศรถไฟรถที่มีทางเดิน ห้ามมีใช้เครื่องมือสื่อสารอาวุธเครื่องอุปกรณ์อาวุธเคมีภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติอันตรายแก่บุคคลสัตว์พืชทรัพย์สิน ห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานในเวลาที่กำหนดเดี๋ยวจะมีประกาศเวลาที่กำหนดซึ่งก็ประมาณห้าทุ่ม ห้ามบุคคลเข้าไปหรืออาศัยอยู่ในเขตท้องที่ใดที่ฝ่ายทหารเห็นว่าจำเป็นเพื่อการยุดระงับปราบปรามเพื่อความสงบเรียบร้อยห้ามบุคคลกระทำมีซึ่งกิจการอื่นใดได้ตามรัฐมนตรีว่าการกลาโหมกำหนดไว้ควรห้ามยึดยึดอะไรบ้างยึดที่พักอาศัยใดๆก็ตามที่จำเป็นทำลายทำลายการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามที่แม้แต่การสงครามหรือรบสู้เป็นรองราชศัตรูหากและมีอำนาจเผาบ้านหรือสิ่งที่เห็นว่าจะเป็นกำลังแก่ราชศัตรู
ครับ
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 เมื่อกองทหารถอยไปแล้วมีอำนาจเผาบ้าน
อืม
อืม
ถอยออกจากอิมพีเรียลไปแล้ว
ฮะ คือถ้าเห็นว่ามันจะเป็นอุปสรรคมันจะเป็นปัญหาต่อบ้านเมือง
ต่อการเจริญมีอำนาจเผา
อืม
ครับ
มีอำนาจจะสร้างที่มั่นดัดแปลงขับไล่ก็คือว่าสงสัยว่าใครเป็นอริราชศัตรูมีอำนาจกักตัวสอบถามจำเป็นกักขังไม่เกินเจ็ดวันและขับไล่
ครับ
ดังนี้คือกฎอัยการศึก
ครับแล้วเติมนิดนึงครับที่สำคัญนะครับในบรรดาการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารตามที่เจ๊ปองได้เล่าให้ฟังทั้งหมดนี่นะครับบุคคลหรือบริษัทใดๆจะร้องขอค่าเสียหายหรือค่าปรับอย่างหนึ่งอย่างใดแก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารไม่ได้เลย
อืม
เพราะอำนาจทั้งปวงที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารได้ปฏิบัติและดำเนินการตามกฎอัยการศึกนี้เป็นการสำหรับป้องกันพระมหากษัตริย์ชาติศาสนาด้วยกำลังทหารให้ดำรงอยู่ในความเจริญรุ่งเรืองเป็นอิสรภาพและสงบเรียบร้อยปราศจากราชศัตรูภายนอกและภายในนี่ตามกฎหมายเลยนะครับ
ค่ะมีรายงานล่าสุดค่ะพี่ตูนพี่สันติสุขค่ะมีรายงานล่าสุดนะคะเอ่อดิฉันมีผู้สื่อข่าวพิเศษของฉันค่ะ
ครับ
เหรอฮะ
อ่า
ค่ะคุณผานิช ปูนสิริวงศ์ค่ะ
อ่านึกว่าคุณไก่อู
อ่า
ทุกช่องเลยนะคะ
ครับ
คุณผานิชบอกว่าเอเชียอัปเดต
อืม
ไม่ออกอากาศแล้วนะคะแต่
ครับ
ยู ดี ดี
อืม
ยู ดี ดี ช่องอะไรอ่ะ
ฮะยูดีดีก็คือช่องช่องแดงใช่ไหมอีกช่องหนึ่ง
อยู่ดีๆใช่ช่องช่องแดง
ยูดี
อืม
ดี ยังออกข่าวเสื้อแดงตามปกติค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวฉันไปขออนุญาตไป
ครับ
อันนี้
ราชประสงค์ก่อนได้ไหมคะฉัน
แจ้ง
ฮะ
จะไปแจ้งเขา
<laughs>
ฉันจะไปพลเมือง
ครับ
อ่า
ดี
ครับ
เออ
ฮะ
เอ้ยตรงนี้ก็มีนี่สี่แยกตรงเนี้ย
มีฮะตอนนี้เจ้าหน้าที่ทหารก็มาคุมสถานการณ์ไว้
เฮ้ เลเดินไปบอกเขาหน่อยได้ไหม ยู ดี ดี ยังออกอากาศเผื่อยังไม่รู้
ครับ
ครับ
และอีกประเด็นหนึ่งนะครับตามกฎอัยการศึกนั้นอาจจะสงสัยว่าบรรดีบรรดาคดีทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นการกระทำผิดเนี่ย จะต้องขึ้นศาลอะไรนะครับศาลพลเรือนยังคงมีอำนาจพิพากษาคดีได้อย่างปกติในพื้นที่ที่ประกาศกฎอัยการศึกซึ่งครั้งนี้ประกาศทั่วราชอาณาจักร
ครับ
ศาลพลเรือนยังพิพากษาคดีได้ตามปกตินะครับเว้นแต่คดีที่อยู่ในอำนาจของศาลอาญาศึกและผู้มีอำนาจประกาศอดกฎอัยการศึกมีอำนาจประกาศให้ศาลทหารพิจารณาพิพากษาคดีอาญาซึ่งการกระทำผิดเกิดขึ้นในเขตที่ประกาศใช้อดกฎอัยการศึกและในระหว่างที่ใช้กฎอัยการศึกพูดง่ายๆก็คือว่าถ้ามันมีความผิดเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปเนี่ย ผู้ที่ประกาศกฎอัยการศึกคือพลเอกประยุทธ์ในฐานะผอ.กอรส สามารถที่จะให้คดีความผิดไปขึ้นศาลทหารได้ตามกฎหมายนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีคนที่มาต่อต้านการใช้อำนาจของทหารแล้วมา ขัดขวางการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ทหารก็สามารถจับตัว
ครับ
แล้วเอาไปขึ้นศาลทหารได้
อืม
อ่านี่แหละครับนี่คือกฎหมายฉบับหนึ่งของประเทศมีศักดิ์และสิทธิ์เป็นกฎหมายสูงสุดในบ้านเมืองเวลานี้
ครับ
คือพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกสองสี่ห้าเจ็ดครับ
ครับ ตอนนี้มีรายงานจากผู้บริหารช่องแดงสองช่องก็คือเอเชียอัปเดตแล้วก็ ดี เอ็น เอ็น ช่องเสื้อแดงเนี่ยนะครับ บอกว่ากรณีที่ช่องสัญญาณหายไปเนี่ยตอนนี้กลับมาถ่ายทอดตามปกติแล้ว แต่ว่าทหารขอความร่วมมืองดถ่ายทอดสัญญาณจากเวทีถนนอักษะเด็ดขาดนะครับ
อ่า
นะฮะ งดถ่ายทอดสัญญาณจากอักษะเด็ดขาดนะฮะ
ครับ
จะถ่ายทอดอะไรทำไปเลย
ครับ
แต่ไม่ให้ถ่ายทอดเวทีเสื้อแดงครับ
เบาๆอยากให้เขารู้ว่าเราดีใจ
ครับ
เออ
คือมันก็มีเหตุมีผลนะ
นี่เสียงโห่นี่เกินห้าคนนะฮะ
อ่าเรียนตรงๆมันก็มีเหตุมีผลนะครับอันนี้ต้องเรียนพี่น้องเสื้อแดงซึ่งตอนนี้อาจจะเปลี่ยนมาดูที่นี่
ครับ ครับ
ทหารเขาทำอย่างนั้นเขามีเหตุมีผลเพราะอะไร เพราะการปราศัยบนเวทีเนี่ยถ้าเกิดว่าข้อเท็จจริงแห่งการปราศัยนั้น
ครับ
เป็นการปลุกระดมให้คนไปกระทำผิดกฎหมายให้คนต่อต้านฝ่าฝืนการใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกของเจ้าหน้าที่เนี่ย
อืม ครับ
แบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้
ครับ
บ้านเมืองมันก็เดินต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่ให้ถ่ายทอด
อืม
แต่ยังให้มีสิทธิเสรีภาพในการทำหน้าที่อื่นตามปกติไปนะครับ
ครับ
แท็กมาเอามือถือไปเอารูปออกขณะนี้นะคะมีรายงานนะคะบนถนนอักษะมีรถทหาร มีรถทหารนะคะไปปิดทางเข้าออกของถนนอักษะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
อืม
ปิดนี้เลยขวางเลย
ครับ
ขวางเลยอ่ะไปปิดถนนอักษะเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็
อืม
ถนนอักษะนี่เริ่ม โล่งมากเลยนะคะตอนนี้โล่งมากเลยค่ะการจราจรบนถนนอักษะไม่มีเลยค่ะ
อืม ครับ
โล่งมากเลยนะทางเข้านะคะซึ่งปกติจะต้องมีรถลาวิ่งผ่านตอนนี้ไม่มีเลยแล้วก็คือมีการเคลียร์เส้นทางรถบนถนนอักษะเรียบร้อยแล้วก็รถทหารเนี่ยมากกว่าสิบคันแล้วนะคะไปอยู่ที่บริเวณถนนอักษะ
ครับ
เช้านี้มีประกาศกฎอัยการศึกแล้วซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทุกองคาพยพละค่ะ
อ่า
ในการชุมนุมของทั้งสองฝ่าย ไม่เพียงแค่รถทหารจะไปปิดถนนอักษะซึ่งเชื่อว่าอีกสักครู่หนึ่งบริเวณนี้ก็น่าจะมีเพราะว่านี่ก็คือการชุมนุมเหมือนกันถ้าพูดกันโดยตรงอะนะคะ
ครับ เราก็ถูกบังคับด้วยกฎหมายเหมือนกัน
ครับ
เราอยู่ในกฎหมายเหมือนกันนะคะ
อืม
อืม
เราอยู่ในกฎหมายเหมือนกันดังนั้นที่บอกว่าเพชรนินจินดาที่ฝังเอาไว้น่ะ ฝังไว้ใต้ต้นมะขามน่ะขุดขึ้นมาเก็บไว้ก่อนแล้วเอาใส่ให้ไว้ก่อนนะคะทีนี้เนี่ยปรากฏว่ายังมีคนตื่นสายค่ะ
ครับ
ครับ
คุณหมูเพื่อนคุณบุญยอด
ใครฮะ ทำไมฮะยังไม่รู้เรื่องเลยเหรอฮะ
เพื่อนคุณบุญยอดสุทินไทยไม่บอกว่ากฎอัยการศึกนี่ของปลอมเปล่า
<laughs>
ได้รับไลน์ได้รับไลน์เหมือนกัน
ประเทศนี้
เออ
ตื่นเช้ามา
ประเทศนี้นี่มันอยู่ยากขึ้นทุกวันนะ
มันไลน์ปลอมกันเยอะค่ะ
มันอยู่ยาก
มันไลน์ปลอมกันเยอะคือเรื่องของเรื่อง
ของจริงครับของจริงยืนยัน
อันนี้เรื่องจริงค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นข่าวเหมือนกันนะคะเพราะโลกใบนี้มันเปลี่ยนไปและอยู่ยากขึ้น
อืม
ฮะ
ครับตอนนี้มีแถลงความแล้วนะครับ
เอาละค่ะเราโยนไปที่ทหารเลยเหรอคะ
ครับ
โยนไปที่กองทัพบกช่องห้าค่ะ
ลิงก์สัญญาณ
ครับเชิญครับ
ไปฟัง